สวัสดีครับเพื่อนชาวสวนครับเดี๋ยววันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาคมนี้พยายามจะลงไปที่พัทลุงกับที่หาดใหญ่นะครับก็จะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนชาวสวนทุเรียนทางภาคใต้นะครับเกี่ยวกับการฟื้นฟูต้นงานนี้นิวแพนก็เป็นเจ้าภาพในการจัด แล้วก็ทำหัวข้อที่พยายามว่าน่าสนใจนะหัวข้อก็คือ ความเข้าใจเรื่องของฮอร์โมนและการจัดการอาหารพืช ตั้งแต่การทำชุดใบไปจนถึง การออกดอกทุเรียนเลย ซึ่งเป็นเนื้อหาที่พยายามว่าท้าทายเพราะโดยส่วนตัวพี่ยามเองก็ไม่เคยที่จะเล่าเรื่องของฮอร์โมนอย่าง ลึกซึ้งหรือเอามาเกี่ยวพันกับธาตุอาหารว่ามันเกี่ยวพันยังไงจริงๆทุเรียนเนี่ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของไม้ผลเขตร้อนที่เป็นพืชชั้นสูงนะคือมีการพัฒนาการมาอย่างยาวนานเลยเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการของเขาเนี่ย เขาอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเขาจะต้องตอบสนองต่อธรรมชาติตามช่วงฤดูกาลอย่างเช่นช่วงฤดูฝนเนี่ยก็แตกกิ่งก้านใบช่วงฤดูแล้งออกดอกเติบโตในด้านการเจริญพันธุ์แล้วกระบวนการทั้งหมดอ่ะมันเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าช่วงของการฟื้นต้นเนี่ยมีฮอร์โมนอย่างน้อยนะหนึ่งตัวหลักๆที่จะเกี่ยวข้องก็คือไซโตไคนินอย่างที่เรารู้จักกัน ไซโตไคนิน ถูกสร้างที่รากอ่อนแล้วก็ส่งไปทางปลายใบปลายยอดไปกระตุ้นให้มีการสร้างตายอดหลังจากสร้างตายอดแล้วเนี่ยตายอดอ่อนๆเนี่ยมันก็จะ ผลิตฮอร์โมนออกซินฮอร์โมนจิบเบอรินเพื่อช่วยในการขยายข้อป้องขึ้นมาอีกเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการเหล่านี้มันเป็นไปโดยธรรมชาติของต้นไม้ คราวนี้ในมุมของเกษตรกรเราต้องทำยังไงวิธีการที่ทำให้ฮอร์โมนนี้ทำงานได้เนี่ยเราจะต้องสร้างพื้นฐานของเขาคือการจัดการดินการจัดการน้ำรวมถึงการจัดการสภาพอากาศถ้าเราทำได้ให้มันเหมาะสมต่อการเติบโตของต้นไม้หน้าฝนเติบโตทั้งกิ่งก้านใบ เราก็ต้องเพิ่มปุ๋ยที่เป็นไนโตรเจน พอจะเพิ่มปุ๋ยเป็นไนโตรเจน เราก็ต้องมีการ ปรับปรุงบำรุงดินคือในรอบปีครับปัญหาของดินนะคือ ดินมันถูกใช้งานไปเนี่ยถูกน้ำชะล้างไปส่วนหนึ่งปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆที่ลงไปในดินเนี่ยบางทีมันก็ถูกพืชนำเอาไปใช้ อินทรีย์วัตถุ ในสภาพภาวะโลกร้อนอินทรีย์วัตถุจะย่อยสลายเร็วมากเลยเพราะนั้นหลักการพื้นฐานที่เพื่อนชาวสวนต้องทำคือ เติมอินทรีย์วัตถุให้กับดินให้เพียงพอ โดยอาจจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ได้หมด พยายามไปที่โรงขายมูลสัตว์ที่จังหวัดตราดเขามีตั้งแต่ปุ๋ยขี้วัวปุ๋ยขี้หมูปุ๋ยวัวโคนมโคขุน ขี้เถ้าแกบมีทุกอย่างเลยแล้วก็บอกว่าต้นฤดูอ่ะ คนทำเงาะคนทำทุเรียนน่ะ มาซื้อไปกันดีมากเลยพวกขี้วัวนี่ขายดีมากขออย่างเดียวถ้าเอาขี้มาใช้ครับ ให้เราไปหมัก อย่างน้อยหนึ่งเดือน ถ้าเรามีจุลินทรีย์ใส่จุลินทรีย์ถ้าเรามีน้ำหมักใส่น้ำหมัก ส่วนใครที่ดินดีอยู่แล้ว สามารถจะใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์เคมีของปลาเท้าเนี่ยสิบหก สามศูนย์หรือว่าเก้าสามสามใส่ไปในดินเพื่อเตรียมรากเขาให้พร้อมพอเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปในดินใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีไปในดินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในดินก็คือกระบวนการของดินเนี่ยนะครับเขาก็จะรับอินทรีย์วัตถุจุลินทรีย์ต่างๆทำงาน พอเราเอาใบไม้ไปกลบอะไรเขาเนี่ยแล้วรดน้ำไปนะจุลินทรีย์ได้อาหารได้อากาศได้น้ำโอ้จุลินทรีย์ก็สามารถที่จะดำรงชีวิตขยายเผ่าพันธุ์ได้ผลจากการขยายเผ่าพันธุ์จุลินทรีย์มันก็จะได้เป็นกรดอะมิโน โปรตีนกรดไขมัน กลุ่มคาร์โบไฮเดรตส่วนหนึ่งอยู่ในดินแล้วก็เอามาเป็นอาหารของรากคือรากทุเรียนเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการอาหารอ่อนๆอย่างพวกอะมิโนเหมือนอย่างถ้าเกิดกรณีของนิวเตอร์แพนเนี่ยเขาจะมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าซอยเทคพัท ซอยเทคพัทเขาเรียกกัน two in one นะ two in one คือ เป็นทั้งอะมิโนฮิวมิกอันนี้เป็นตัวปรับโครงสร้างดินนะ แล้วก็เป็นตัวสารคีเลตเพื่อทำให้ปุ๋ยที่เราใส่ไปในดินน่ะทำงานได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีอะมิโนเพื่อช่วยเร่ง กระบวนการสร้าง รากกระบวนการสร้างฮอร์โมน พอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย คราวนี้ รากเขาจะเริ่มออกมาแล้ว วิธีการจะทำให้รากออกเร็วเนี่ยบางคนบอกว่า จะต้องล้างสารพาโคบิโซน บางคนบอกอุ้ยต้องล้างสารที่รากเราใช้ตัวฮิวมิกล้างก็ได้แต่ถ้าล้างสารที่ใบก็อาจจะใช้พวก ฮิวมิกฟูวิก แล้วก็หลายๆสวนรู้จักกันดีครับใช้ฮอร์โมนตัวหนึ่งชื่อว่าจิบเบอเรลิน สมัยก่อนนะมันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนและสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่ชาวสวนเขาจะฟื้นต้นเนี่ยครับเขาจะใช้ตัวปุ๋ยยูเรียด้วยซ้ำไปนะสี่หกศูนย์ศูนย์ ตอนหลังเนี่ยอย่างพี่ยาเองพี่ยามาใช้ตัวสิบห้าศูนย์ศูนย์เสร็จแล้วก็ใส่สาหร่ายลงไป แล้วก็ ใส่ ตัว จิบ จิบเม็ดลงไปด้วย เพราะว่า ปลายยอดอ่ะมันยังเรียกว่าจริงๆมันก็ไม่เชิงตกค้างนะเพียงแต่มันถูกสตัฟไว้อย่างนั้นมานานอ่ะมันจะแตกยอดใหม่มันก็ยากบางคนบอกว่าเอ้ยแตกยอดใหม่แล้วก็ ตัดยอดสิจริงการตัดยอดเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นในการสร้างฮอร์โมนออกซินกับจิบเบอเรลินได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ยอดใหม่มันออกมาเนี่ยมันจะมีการสร้างฮอร์โมนออกซินกับจิบเบอเรลินเข้ามาด้วย นั่นหมายความว่า กระบวนการที่เราตัดยอดเนี่ยนอกจากจะได้เรื่องของการทำให้โปร่งแสงอากาศถ่ายเทสะดวกแล้วมันยังช่วยในการกระตุ้นการแตกตายอดใหม่แต่อย่าลืมนะพื้นฐานเราต้องทำดินให้เรียบร้อยนะครับหลายคนที่ฟังมาถึงวันนี้เรามีฮอร์โมนที่เรารู้จักกันไซโตไคนินจิบเบอเรลินออกซินอยู่สามตัวแล้วหลายคนจะบอกแล้วจริงๆฮอร์โมนมันคืออะไร ฮอร์โมนคือสารประกอบอินทรีย์ที่พืชผลิตขึ้นมาเองตามธรรมชาติและฮอร์โมนเนี่ยมันใช้ในปริมาณน้อยๆแต่ให้ผลมหาศาลเลยยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าเมื่อเดือนกันยายนเนี่ย พี่ยามก็ไปที่สวนตัวเอง ทำใบสามนะที่สวน ใบออกมาพี่ยามให้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ กำลังกลางดี พี่ยามบอกพี่ชายเดี๋ยวเราวางแผนกันเดี๋ยวเราจะทำสารช่วงกลางเดือนตุลาคมช่วงนี้เราต้องเร่งขยายใบให้ใหญ่ละเลยบอกเอา สิบสาม ศูนย์ สี่ หก ใส่ไปบวกสาหร่ายไป ฉีดไปสองรอบห่างกันเจ็ดวันพยายามไปตรวจสวน ไอ้รอบทรงพุ่มด้านล่างที่เรามองเห็นนั่นนะซึ่งเราฉีดปุ๋ยถึงอยู่แล้วถูกปะ เทียบกับข้างบนยอดอะปรากฏว่ายอดแตกดีมากเลยแต่ข้างล่างยังเหมือนยังไม่พร้อมจะส่งอาหารไม่พร้อมจะสร้างอาหารเลยเพราะบันกลางมันขยายเขียวได้น้อยมากเลย เพราะนั้นเนี่ย ช่วงยอดมันเนี่ยทุเรียนอายุประมาณเจ็ดปีเนี่ยการทำงานของออกซินมันทำดีมากเลยโอ้โหมันขยายยอดเชื่อไหมตอนต้นฤดูอะเดือนพฤษภาคมพี่ยามไปตัดยอดเนี่ยเอาออกไป จนทั้งเหลือประมาณสักหกเมตรกว่าไปดูอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมันขึ้นมาแปดเมตรกว่าแล้วพี่ยามก็เลยตัดสินใจตัดไปอีกรอบนึงเนี่ยยาวประมาณ เกือบเกือบเมตรห้าสิบอ่ะโอ้โหนี่อิทธิพลของฮอร์โมนเนี่ยแล้วก็ความทะเยอทะยานของต้นไม้ที่จะพุ่งหาแสงเนี่ย มันทำให้มันยืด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 อย่างนั้นอ่ะ อันนี้เห็นว่าฮอร์โมนเนี่ยเป็นเป็นสารกลุ่มที่ มีปริมาณ พืชสร้างเนี่ยไม่เยอะนะครับแต่ผลมันมหาศาลมากๆเลยเพราะนั้นเนี่ยเพื่อนชาวสวนที่จะใช้ฮอร์โมนเราต้องมีความเข้าใจในการใช้โดยหลักการเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็มักจะไม่มีใครแนะนำให้ใช้ฮอร์โมนแต่เราไปแนะนำให้ทำให้พืชเนี่ยเขามีความสมบูรณ์คือกระบวนการสร้างฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนเป็นสารอินทรีย์ที่พืชสร้างได้เองคือฮอร์โมนเนี่ยเขาเรียกว่าสารทุติยภูมิมันจะถูกสร้างเมื่อมีการสร้างสารท่านปฐมภูมิหรือมีกระบวนการรองรับเรียบร้อยแล้วว่าถ้ามีฮอร์โมนมาปั๊มเนี่ยเดี๋ยวมันจะโตแน่เพราะนั้นพืชเขาจะรู้ตัวเองว่าเออเนี่ยช่วงนี้นะเดี๋ยวพอรากเขาแตกอ่อนปุ๊บมาเขาก็จะมีการส่งไซโตไคนินขึ้นไปที่ยอดพอเราใส่ ปุ๋ยไปใส่ ตัวยูเรียใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดลงไปอ๋อมีธาตุอาหารพร้อม ดูดไนโตรเจนขึ้นไปแล้วมันก็ไปส่งสัญญาณที่ปลายยอดอ่ะโอเควัตถุดิบมาพร้อมแล้วขยายเลยช่วงนี้หน้าฝนอากาศเป็นใจฟ้าฝนเป็นใจแดดครึ่งฝนครึ่งโอ้โหแตกตายอดดีมเลยอันนี้คือการทำงานของฮอร์โมนนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหน้าที่ของชาวสวนคือเราก็ต้องเข้าใจว่าต้นไม้เขาต้องการอะไรต้องการธาตุอาหารต้องการน้ำต้องการสภาพอากาศไหนเราจัดการให้เรียบร้อยเสร็จแล้วตัวฮอร์โมนเนี่ยถ้ามันจำเป็นจริงๆหรือเราคิดว่า มันถึงจุดที่สภาวะอากาศแปรปรวนหรือว่าต้นเขาอาจจะทำไม่ทันเนี่ยเราอาจจะใช้ได้บ้างแต่ต้องใช้ตามคำแนะนำของฉลากหรือว่าตามปริมาณที่ใช้จริงนะเพราะถ้าใช้เกินเนี่ยออกซินเนี่ยใช้เกินเนี่ยกลับกลายเป็นไปทำให้ใบร่วงก็ได้นะครับเหมือนอย่างกรณีหนึ่งที่พี่ยามไปที่สวนน้องชายนะครับคือเขาอะทำสวนทุเรียนใหม่ประมาณนักยี่สิบไร่เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาทำปุ๊บด้วยความที่เขาไม่ได้ทำเรื่องดินมาก่อนเขาก็เอาดินก้นสระมาใช้ ปรากฏว่าดินมันไม่สมบูรณ์ครับ แล้วต้นมันแคระแกน คนดูแลสวนเขาไปซื้ออะไรไหมแทนที่เขาจะซื้อพวกฮิวมิกหรือพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือเขาจะหมักปุ๋ยเปล่าครับ ไปซื้อฮอร์โมนมาพี่ยามบอกว่ายังไม่ถึงบทบาทของฮอร์โมนในเมื่อคุณยังทำพื้นฐานมันไม่ได้ คุณไปจัดการพื้นฐานก่อนนะครับ นอกนี้เนี่ยในช่วงพื้นต้นพี่ยามเล่าถึงบทบาทของฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งเขามักจะมากรณีที่ต้นโทรมน้ำท่วมโคน หรือไฟทอปธอร่าเข้ามาทำลาย นั่นก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอทิลีน เอทิลีนเนี่ยเป็นหนึ่งฮอร์โมนหนึ่งเดียวที่มีสถานะเป็นก๊าซในจำนวนฮอร์โมนหลักๆที่ก็เจอในพืชนะครับ ออกซิน จิบเบอเรลลิน แอบซิสแอซิดไซโตไคนิน เอทิลีน เอทิลีนเป็นฮอร์โมนที่จะใช้ประโยชน์ในการทำให้เกิดการแก่การเสื่อมสภาพ เหมือนอย่างพี่ยามสมัยเด็กเนาะเราบ่มกล้วยบ่มมะม่วงเนี่ยแม่มักจะเอาห่อถ่านแก๊สอะแคลเซียมคาร์ไบด์อะใครที่ตัดยางอยู่ทางฝั่งใต้นะสมัยก่อนจะรู้จักดีเลย เอาใส่ตะเกียงไปตัดยางอะแล้วก็น้ำหยดแล้วมันก็จะกลายเป็นแก๊สอะแล้วก็เราไปจุดไฟกันนะไอ้แก๊สตัวเนี้ยเขาเรียกอะเซทิลีน แล้วมันก็จะไปช่วยทำให้ผลไม้เราสุกเร็วด้วยนะในขณะเดียวกันถ้าต้นไม้เราสุขภาพดีเนี่ยแล้วไฟทอปธอร่าเขาทำลายหรือน้ำท่วมเนี่ย รากเขาจะส่งสัญญาณเฮ้ยฉันเครียด ช่วยทำให้ฉัน มีชีวิตอยู่ได้ไหมเพราะตอนนี้ฉันกำลังป่วย รากผลิตเอทิลีนไปเลยเอทิลีนเป็นฮอร์โมนที่เป็นก๊าซขึ้นไปตามใบตามไร ออกที่ใบทำให้ใบเนี่ยใบเหลืองนะบางทีไปเดินดูที่สวนนะครับเจอใบเขาอุ้ยสวนนี้ พยายามทำไมใบหนูเหลืองเนี่ยขาดธาตุอาหารอะไรเราก็ไปนั่งฟังประสบการณ์เขาคุยที่เอ้ยใส่ปุ๋ยก็ใส่เหมือนกันคนใส่คนเดียวกันทั้งสวนมันมีเหลืองอยู่สิบต้นเนี่ยไปดูประวัติของการไว้ลูกไปดูประวัติของการถูกน้ำท่วมขังโอ้โหชัดเจนเลยมันไม่ใช่การขาดธาตุอาหารเพราะถ้าขาดธาตุอาหารมันจะต้องเป็นมากกว่านั้นปรากฏว่าอันเนี้ยมันมาจากการเข้าโจมตีของ ไฟทอปธอร่าแล้วรากสร้างเอทิลีนขึ้นมาทำให้ใบเหลืองร่วง รักษาไม่ทันตายเลยเพราะนั้นเนี่ยวิธีการที่เราจะฟื้นต้นเนี่ยนอกจากการใส่ปุ๋ยการเติมอินทรีย์วัตถุ หรือการเข้าใจเรื่องของฮอร์โมนการให้ทางใบอย่างเช่นบางคนว่าอุ๊ยทางใบเหรอช่วงทำ ชุดใบใช่ไหมของนิวเทอร์แพนใช้อะไรดียี่สิบเอ็ดซีซีบวกกับสาหร่าย สีเฟสบวกกับ อ่าอ่าซีจิปมันก็ได้ แต่คุณลืมไปว่าน้ำอาจจะมาท่วมหรือว่าไฟทอปธอร่าจะมาเข้า คุณใส่ทางใบไปไม่มีผลเลยเพราะว่ารากส่วนใต้ดินกับส่วนในดินต้องเติบโตพร้อมกันวิธีการก็คือ ทางรากเนี่ยเราก็ต้องมีการล้างเรียกว่าล้างรากล้างสารซึ่งฮิวมิก ฟูวิกมันก็เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยล้างสารได้อย่างของนิวเทอร์แพนเขาก็มีซอยเทคพลัสใช่ไหมครับซึ่งเป็น two in one เลยมีฟิลวิกมีฮิวมิกมีฟูวิก เพื่อช่วยในการปรับปรุงของดินแล้วก็มีตัวอะมิโนเพื่อช่วยในการเป็นแหล่งอาหารให้กับรากเพื่อส่งเสริมการเจริญเติบโต นอกนี้นะครับการทำให้รากเขามีโครงสร้างที่แข็งแรงป้องกันการเข้าทำลายของโรคเนี่ยนะครับ มันก็จะมีตัว แอทแทก ซึ่งเป็นไบโอโพลิเมอร์ตัวนั้นนะครับเป็นตัวที่เราใส่ไป ไบโอโพลิเมอร์มันจะเป็นตัวสารกลุ่มอินทรีย์กับกลุ่มแอมโมเนียม เกลือแอมโมเนียม ตัวนี้นะครับหลักๆคือช่วยป้องกันเสริมสร้างภูมิคุ้มกันมันจะไปเคลือบรากไม่ให้พวกเชื้อโรคเข้ามาทำลายมันก็ทำให้ต้นทุเรียนเรามีสุขภาพดีขึ้นอันนี้นะครับก็เป็นหลักการที่พยายามเตรียมไว้ที่จะไปเล่าให้เพื่อนชาวสวนที่จังหวัด พัทลุงจังหวัดสงขลาหาดใหญ่ฟังกันวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ นะครับก็ขอเชิญชวนครับเข้ามาเรียนรู้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วพบกันนะครับผมสวัสดีครับ